พี่น้องเพื่อนๆ ว้าย พู้น พู้น ลม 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 คือลมโพดลมโพยแท้ พู้นแน่ พู้น ผักพาย ผักพาย พู้น ปึก ปักใบป่าเขาพี่น้อง ลมแฮง วู้วู้วู้เลย มาเก็บผักพายก่อนจ้ะนี่ เก็บผักพาย มาหาผักพาย เอาตัวอ่อนๆ มันพี่น้องเพื่อนๆ หาผักพายสิไปอันนั้น ผักพายหนาแฮง อุ้ย เก็บผักพายไปอันนี้ก่อน ไปแจ่วตำส้ม มะละกอ อุ้ย เยอะ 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 ผักพายอุบาทว์จ้ะเพื่อนๆ เป็นดงเลยนี่ โอ้ย ลมคือแฮงคักแท้ โอ้ย ต้นขึ้นมาทั้งหากเลย เอาไปปลูกไว้ก็บ่ได้ เพราะข้าวเด่น เขาไปปลูกใส่สากับปลากินได้นี่ ต้นนี้ขึ้นมาทั้งหากเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย แดดฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ มานี่มันแสงแดด มาหาเก็บเอาตัวอ่อนมันก่อน โอ้ย มันหลายแฮงพี่น้อง มันหนาตึบเลย มันจนขึ้นบ่ได้ทีเนี้ย เป็นสวนเลย โอ้ย บ่แม่นผักพายน้อยพี่น้องเพื่อนๆ เอ้ย อุ้ย เอาหากมันไปนำก่อนนะ ถ้ามีหม่องถมไว้เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย อุ้ย มันละการบ่ใหญ่จ้ะ มันถี่แฮง โอ้ย กินบ่หมดดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่ จะไปกินจังไดจังสิหมดนะ น้องเพื่อนๆ นะ สิผัก เอาตกแก่มันพี่บ่ คนกินบ่ทัน มันหลายแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ย อิหยังจะอุบาทว์ อุ้ย โอ้ย เยอะ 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 เก็บผักพาย ผักบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ย่างระวังเลยนี่ บ่ระวังบ่ได้ บักหอยเชอรี่หลาย นี่นี่ หาผักไปแจ่วก่อนจ้ะ หาผักไปแจ่วตำมะละกอก่อน ผักพายบ้านเรา นี่ผักสมุนไพร ผักปลอดสารเด้อจ้ะเด้อ โอ้ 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 ล้ม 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 ของสะ ของสายเลย นี่ ผักสมุนไพร ผักพาย ผักพาย งาม อันไหนไว้ โอ้ย ลมคือแฮงแท้ ลมแฮง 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 โอ้ย ลมวูๆ เลย เก็บผักพายไปแจ่วตำบักหุ่ง มันถี่แฮงเนาะ มันถี่มันละ อันนี้วะ มันต้นมันน้อย แต่ก็พอได้แจ่วอยู่นี่ ผักพาย ผักพื้นบ้านได้หอบเอาเลยจ้ะนี่ อ่ะ ให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศนำกันสนิทจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันจ้า